อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ร็อบบิชเราะห์ลี ซอดรี วะยัสซิรลี อัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดนี อิลมาวะรซุกนี ฟะฮ์มา อัลลอฮุมมะลาซะฮละอิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลา วะอันตะตัจอะลุลฮัสนาอิซาชิตาซะฮลา ร็อบบิยัสซิร วะลาตุอัสซิร วะตัมมินมินคอย วะบิกะนัสตะอีน ยาฟัตตาฮูยาอาลีม อัลฮัมดุลิลลาห์นะคะ เราเริ่มวันใหม่กันด้วยดูอานะคะ ขอให้วันนี้มีแต่ความง่ายดายนะคะ กิจกรรมโฮมรูมวันนี้นะคะ มาพบกับครูณัจวานะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะคะ ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในวันนี้กิจกรรมหัวข้อวันนี้นะคะ ตัตบียะห์ประจำวันก็จะมีเรื่องการอาบน้ำละหมาดนะคะ แล้วก็เรื่องการทำความสะอาดเล็บผมนะลูก แล้วก็เรื่องคำพูดที่สุภาพและมีหางเสียงนะคะ อ่ะเรามาดูที่เรื่องแรกกันนะคะ เรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องการอาบน้ำละหมาด ครูเชื่อว่าทุกวันนะคะ เราต้องอาบน้ำละหมาดแน่นอน เพราะว่าเราต้องละหมาดทุกวัน ไม่มีวันไหนที่เราหยุดละหมาด เพราะฉะนั้นก็ไม่มีวันไหนที่เราจะหยุดอาบน้ำละหมาดถูกต้องไหมคะ เราต้องละหมาดทุกวันอย่างน้อยๆเนี่ย ครูเชื่อว่าหลายคนเนี่ยได้หลายเวลาด้วย แต่วันหนึ่งเนี่ยเราต้องละหมาดห้าเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเราละหมาดครบเนี่ยเราก็จะได้อาบน้ำละหมาดห้าครั้งเนี่ยอ่ะวิธีการอาบน้ำละหมาดเนี่ยตอนอยู่โรงเรียนเนี่ยครูเป็นคนคอยย้ำคอยเตือนหนูว่าต้องอาบให้ทั่วนะคะ วันนี้ครูฝากเรื่องที่ต้องอาบให้ทั่ว เกินขอบเขตไปได้นิดหน่อย แต่บางคนเนี่ยอาบไม่ทั่วนะคะ ถ้าหนูอาบน้ำละหมาดไม่ทั่วไม่ซ้อเนี่ยเออน้ำละหมาดของเราอาจจะไม่สมบูรณ์ ถ้าน้ำละหมาดของเราไม่สมบูรณ์เนี่ย การละหมาดของเรามันก็จะไม่สมบูรณ์ไปด้วย เริ่มต้นด้วยน้ำละหมาดนะลูก หนูต้องอาบให้ทั่ว ครูบอกแล้วขอบเขตของใบหน้าเนี่ย ตั้งแต่ชายผมเลยใช่ไหมคะ ชายผมที่หน้าผากเลย ยันใต้คาง ยันข้างๆ หน้าเลย บางคนล้างแต่ตรงกลางแบบเนี้ยไม่ได้นะลูก ครูขอย้ำเรื่องขอบเขตของมัน ข้อศอกเนี่ยบางคนเนี่ยล้างไม่โดนนะคะ เอาให้ทั่วทั้งหมดเลยทุกท่านะคะ ทุกท่าในการอาบน้ำละหมาดนะลูก ใครยังจำไม่ค่อยได้ก็อาจจะไปอาบพร้อมมะ พร้อมป่า พร้อมโต๊ะ พร้อมบังนะคะ ให้ผู้ปกครองที่บ้านช่วยนะคะ ครูเชื่อว่าถ้าหนูอาบทุกวันทุกวันเนี่ยเดี๋ยวหนูก็จะทำได้ด้วยตัวเองนะคะ อ่าเรื่องต่อมานะลูก เรื่องต่อมาเป็นเรื่องการทำความสะอาดเล็บผม นะคะ อ่าครูย้ำว่าเออเราเนี่ยกินอาหารทุกวัน ครูย้ำกับหนูทุกวันเลยตอนที่หนูมาโรงเรียนใช่ไหมคะว่าถ้าหนูเล็บยาวแล้วในเล็บเนี่ยดำอีกต่างหาก หนูไม่ว่าหนูจะกินขนม หนูจะกินข้าวหรือหนูจะหยิบอะไรเนี่ย เอ่อเชื้อโรคที่อยู่ซอกเล็บเรามองไม่เห็นหรอกเพราะเชื้อโรคบางอย่างเนี่ยมันเล็กมากๆ มันเข้าไปในปากเราแน่ๆ ถ้าเล็บเรายาวและดำนะคะ วิธีง่ายๆเลยก็คือเราทำให้เล็บเราสั้นไว้ก่อน ถ้าเล็บสั้นเนี่ยโอกาสที่เชื้อโรคมันจะเข้าไปแอบไปแฝงอยู่ในซอกเล็บเราเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าคนที่เล็บยาวนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ต้องทำให้ สะอาดที่สุดร่างกายของเราต้อง เอ่อมีสุขภาพดีที่สุดนะคะ เพราะตอนนี้เราก็เจอกับโรคอยู่นะลูก ครูฝากให้หนูตัดเล็บให้สั้น ทุกวันนะคะ เล็บเนี่ยไม่ต้องตัดทุกวัน แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่มันสั้น เออมันยาว ก็ให้หนูตัด ทันทีนะลูก อย่าปล่อยให้มันยาว อย่าปล่อยให้เชื้อโรคมันเข้าไปในซอกเล็บนะคะ แล้วก็ผมเนี่ย เหมือนกันอยู่อยู่บ้านเนี่ยหนูอาจจะไม่ได้ตัดผมสั้นตามที่โรงเรียนกำหนด อันนั้นไม่เป็นไร แต่ความสะอาดต้องมีนะลูก อาจจะผมยาวแต่หนูต้องสระผม แต่หนูต้องเช็คผมตัวเองด้วยว่ามันเหม็นหรือยัง มัน เอ่อมีอะไรอยู่ในผมไหมนะคะ เด็กนักเรียนหญิงเนี่ยบางทีเนี่ยมีเหาหรือเปล่านะคะ ถ้าหนูสระผมตลอดเนี่ยมันก็จะสะอาดอยู่เสมอ นะคะ และนักเรียนหญิงเหมือนเดิมหวีด้วยนะลูก ถ้าไม่หวีเลยเนี่ย อีกสักพักหนึ่งผมหนูจะติดกันจน แกะไม่ออกจนหวีไม่ได้แล้วนะคะ อ่ะต่อมานะคะ เรื่องสุดท้ายนะคะ ก็คือเรื่องคำพูดที่มี หางเสียงคำพูดสุภาพนะคะ ครูย้ำตลอดเลยนะคะว่าไม่ว่าหนูจะพูดกับใคร จะพูดกับผู้ใหญ่ จะพูดกับ ครู หรือว่าจะเป็นเพื่อนด้วยกันเอง หรือว่าจะกับใครนะคะ ให้หนูพูด มีหางเสียง ถ้าเป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยครูย้ำว่าไม่ต้องมีหางเสียงก็ได้แต่ให้พูดด้วยกันดีๆนะคะ แต่ผู้ใหญ่เนี่ย เขาจะชอบมากๆเลย ถ้าหนูพูดมีหางเสียง นะคะ ครูย้ำนะคะว่าผู้ชายเนี่ยจะต้องมีหางเสียงว่าครับ นะคะ จะต้องมีหางเสียงว่าครับ ส่วนผู้หญิงเนี่ยจะต้องมีหางเสียงว่าค่ะนะคะ ครูเชื่อว่าครับกับค่ะเนี่ยเป็นคำสั้นๆ ซึ่งมันมันง่ายมากๆเลยลูก คำสั้น ซึ่งปหนึ่งนักเรียนปหนึ่งตอนอยู่โรงเรียนเนี่ยหลายคนเนี่ยทำได้ดีมาก ทำได้แล้วจากมาแรกๆเนี่ยหนูไม่มีหางเสียงเลย แต่ครูสังเกตนะคะว่าหลายคนหลังๆมามีครับมีค่ะทุกคำเลย ครูชื่นใจครูชื่นชมมากๆว่ามีเพื่อนเราหลายคนทำได้แล้ว ส่วนคนที่ยังไม่ได้ครูก็เชื่อนะคะว่าหนูจะ เติมคำว่าครับกับค่ะลงไปในท้ายประโยคได้ทุกประโยคเลยนะคะ ถ้าหนูพยายามนะลูกครูเชื่อว่าหนูทำได้นะคะ ค่ะต่อมานะคะเป็นคาบเรียนในวันนี้นะลูกคาบเรียนประจำวันพฤหัสเนี่ยก็จะเป็นวิชาแรกเป็นวิชาภาษาอาหรับนะคะต่อมาวิชาที่สองนะคะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะวิชาที่สามเป็นวิชาอัลกุรอานนะคะวิชาสุดท้ายเป็นวิชาทักษะการเขียนนะคะครูขอให้นักเรียนนะลูกตั้งใจเรียน ในการเรียนออนไลน์ครูเชื่อว่าผลลัพธ์ของมันเนี่ยถ้าหนูตั้งใจเรียนเนี่ยมันไม่ต่างกับที่โรงเรียนอินชาอัลลอฮ์นะคะถ้าเราได้เปิดกันเนี่ยเราก็จะได้กลับมาเรียนที่โรงเรียนนะคะทั้งสี่วิชาในวันนี้ ครูขอให้หนูตั้งใจนะคะแล้ววันนี้ครูก็ขอให้หนูทำงานให้ครบทุกงานครูอยากให้มันเสร็จเป็นวันๆไปนะคะวันหนึ่งเนี่ยมีอยู่สี่ สี่วิชาเองนะคะถ้าหนูเสร็จวันนี้ วันต่อไปวันต่อไปจะได้ไม่เป็นงานที่เยอะจนเกินไปนะคะวันนี้ครูขอ ให้หนู มอบหมายงานไปหนึ่งงานนะคะให้เม้นใต้นี้ก็คือครูอยาก เห็น หน้านักเรียนทุกคนเลยนะคะพร้อมอุปกรณ์การเรียนในวันนี้นะลูกสี่วิชาที่ผ่านที่จะเรียนในวันนี้นะลูกดินสอยางลบไม้บรรทัดแล้วก็หน้านักเรียนครูอยากเห็นนะคะวันนี้ ไม่ได้เจอกันมาจะครบหนึ่งเดือนละครู ขอให้หนูเนี่ยถ่ายรูปตัวเองพร้อมอุปกรณ์การเรียนในวันนี้นะคะส่งมาใต้เม้นนี้นะลูกอ่ะครูขอจบโฮมรูมวันนี้เพียงเท่านี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์